งานในวันนี้นะคะเราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะแล้วก็เชิดชูเกียรติให้กับตัวแทนนะคะทุกๆบริษัทที่เขามีศักยภาพในการทำงานนะคะใน1ปีเขาสามารถผลิตผลงานนะคะแล้วก็เราก็สมาคมตัวแทนเป็นองค์กรกลางเราพยายาม จัดงานนี้ให้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีท่านจะเห็นได้ว่าผู้รับรางวัลนะคะจากเดิมนะคะเราจัดลำดับแค่100ท่านปีนี้เนี่ยผู้รับรางวัลทั้งหมด270นอกจากที่คุณวุฒิอันดับ1 2 3ถึง100แล้วเนี่ยก็จะมีคุณวุฒิตั้งแต่ อันดับที่101เป็นต้นไปนะคะรวมทั้งหมดก็270ท่าน ทุกๆการแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็ตามทางสมาคมตัวแทนเราก็ มีความคาดหวังว่าอยากจะให้คุณวุฒิ National Agent Award ก็คือ NAA นะคะถือได้ว่าเป็นคุณวุฒิที่ สร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองให้กับบริษัทนะคะแล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยเชิญชวนอยากจะให้ฝ่ายขายทุกท่านนะคะ ทำคุณวุฒินี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่วงสถานการณ์โควิดถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนพวกเราฝ่ายขายนะคะไม่ว่าบริษัทใดก็ตาม ก็ต้องทำงานแล้วการทำงานนั่นคือเป็นสิ่งที่เราไปมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชน แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะช่วงสถานการณ์โควิด ประชาชนต้องการเรานะคะเพื่อไปอธิบายในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพื่อไปนำเสนอนะคะในสิ่งดีๆอย่างน้อยเนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงของสุขภาพที่ประชาชน กังวลนะคะเราเองเป็นตัวแทนในฐานะเราเป็น ตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาติเราก็จะต้องไปให้ข้อมูลในสิ่งดีๆกับประชาชนแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้านะคะก็จะมีคนที่ติดคุณวุฒิ National Agent Award มากขึ้นยิ่งๆเรื่อยนะคะขอบคุณค่ะ